ช่วงที่สองสนับสนุนโดยบัตรกดเงินสด ยูเม Plus
โชว์หนึ่งนะฮะพร้อมเรียบร้อยนะฮะเราจะมาติดตามโชว์แรกนี้กันไปชมกันเลย
โชว์นี้ครับเป็นการเต้นของเด็กๆสี่คนที่ผู้ใหญ่เห็นแล้วแหมต้องอายแทบจะเอาหน้าซุกแผ่นดินหนีโอ้ยอะไรจะขนาดนั้นถ้าไม่เชื่อไปชมกันเลยกับโชว์นี้เด็กดอย
โอโอโอละนอโอละนอเจียงใหม่น้ำอกน้ำใจลังไหลแม่ปิง
บ้านคนดอยบ่มีแสงสีบ่มีทีวีบ่มีน้ำประปาบ่มีโฮงหนังโฮงนวดคลับบาร์บ่มีโคลาแฟนตาเป๊ปซี่บ่มีเนื้อสัตว์พัดน้ำมันหอย คนบนดอยสอบกินข้าวจีบ่มีน้ำหอมน้ำปรุง ดีแต่หมู่เฮามี มีน้ำใจ
ดอยเต่าบ้านเฮากันนาหมู่เฮาจากบ้านไปหางานทำทำงานซอกเบี้ยหาเงินลำบากเหลือเกินตากแดดหน้าดำ ทนเอานักเบาเจ้าคำ ทนเอานักเบาเจ้าคำมันแสนชอกช้ำทำงานหาเงิน ไอ้หนุ่มดอยเต่ามันเศร้าหัวจอยกึดมากึดไปมันน้อยใจแต่เราแต่ก่อนบ้านเฮาดอยเต่าเมืองมาลำบากนักหนาน้ำตาเฮาโหลยพอถึงหน้าฝนเหมือนคนมีกรรมให้นาที่ทำน้ำท่วมที่ป่วยอดอยากแต่เล้าดอยเต่าเฮานี้เอ็นดูน้องปี้จะป่วยพึ่งผวย
พอถึงหน้าหนาวก็หนาวก็เน็ตเดือนหกเดือนเจ็ดก็ฮ้อนเหลือจอยหน้าแล้งแห้งน้ำจะทอมจะดอยจะปล่อยที่หน่อย น้ำกินบ่มี
และนี่คือโชว์ของ GGB So High นะฮะอ่าเชิญครับ มาด้านนี้เลยครับผม
เฮ้ยทำไมกายมีความคิดดีวะ
รวมรวมหลายอย่างเลย
หลาย ๆ อย่างนะครับจ่ายที่ติก็มี แต่เราไม่อยากติดีกว่า เดี๋ยวจะโดนเด็กเตะ เอาตรงที่ดี ๆ ดีกว่า
แต่ถ้าสำหรับพี่แหวนแหวนแล้วนะคะ ไม่มีที่ติเลยนะคะ การแสดงของหนูทั้งสี่คนในวันนี้พี่แหวนแหวนประทับใจมากๆเลยอ่ะอยากจะจ้างไปโชว์เลยอ่ะคิดแล้วเนี่ยรับงานจ้างงานโชว์ไหมคะลูก
รับไหมฮะ รับไหมฮะ งานจ้างงานโชว์
อ๋อเหรอ
รับนะฮะ
ยังไงคะสี่ตัวร้อยหรือว่ายังไง
เดี๋ยว ไม่จะปลาหมึกย่าง
คนนะไม่ใช่ปลาดุกนะโถ่เอ้ยไปสี่ตัวร้อย
อ่าใครสอนฮะ
ครูเต้ค่ะ
งั้นเชิญครูขึ้นมาบนเวทีเลยฮะ เชิญเลยครับครูเต้ฮะครูเต้เชิญครับ แล้วนี่เดี๋ยวนี้เชียงใหม่หมดเลยป่ะฮะ
อ๋อเด็กอยู่อยู่กรุงเทพอยู่แล้วครับ
อ๋อน้องอยู่กรุงเทพ
ครับ
มีความคิดยังไงเราคิดยังไงหรือว่าเรามีของเราอยู่แล้วที่เอามาให้กับเด็ก
เออ
ได้แสดงออก
เด็กๆ ปกติแล้วชอบเต้นหลาย ๆ สไตล์ครับ แต่ว่าผมเป็นคนเหนือ ความจริงผมชอบทุกวัฒนธรรมของทุกภาคครับ แต่ว่าผมคิดว่าการเต้นสมัยใหม่เนี่ยมันก็สามารถเอามาประยุกต์กับวัฒนธรรมของประเทศไทยเราได้
ก็เห็นแล้ว
นำมาเป็นการนำเสนอในรูปแบบของโชว์จะน่าดูมากๆครับ มันเป็นเสน่ห์ของเรา
เต้ทำอะไรก็ perfect ไปหมดนะคะ
ขอบคุณมากเลยครับ
เมื่อก่อนนี่นะมันก็พูดกับผัวมันอย่างนี้เมื่อก่อน perfect ทั้งนั้นแหละผัวมันนะช่วงนี้อะไรผัวมันก็ไม่ดีทั้งนั้นเลยช่วงนี้
เบื่อแล้วเนี่ย
นี่เวลาเขาพูดถึงครูเต้แล้วก็ดูมีความสุขมากนะ หน้าตาเขาแบบอิ่มมาก
ชอบไงชอบลีลาเขาอีเนี่ย
ตักนุ้ยมันไม่ใช่อะมันไม่ต้องเต้กับตัก
แกน่ะหมดอายุแล้วที่จะไปเทียบกับเขา
ทำไมอ่ะ
เขากำลังหวานแกเริ่มขมแล้ว
นึกว่าโอเลี้ยง
ก็ขอให้คุณประสบความสำเร็จในความคิดของคุณนะ เป็นคนที่ได้นำไงนำนำสิ่งแปลกๆออกมา
ชอบก็ชอบท่าเต้นเขาอะท่าเต้นมัน
ครับผมคิดว่าต่อไปน่าจะมีอะไรที่ดีกว่านี้แน่นอน
มีไหมฮะ
ครับผมมีครับมีแน่นอน
ถ้าคิดใหม่ๆอะไรมา มาได้รีบมาที่นี่ก่อนเลยนะ
ได้ครับขอบคุณมากเลยครับ
ก็ขอเป็นกำลัง
เกียรติอย่างมากเลยครับ
ใจให้
ครับผม
บอกผมว่านี่เขามาออดิชั่นด้วยนะฮะ
เหรอ
มาออดิชั่นที่อาคารมารีนนท์ของเราด้วย
อุ้ยไม่ต้องมาออดิชั่นด้วยอย่างนี้ไม่ต้องออดิชั่นอย่างนี้เข้ารอบเลย
ขอบคุณครับ
เป็นเมียเจ้าของช่องเขาหรือไง
เคป๊อปเห็นแล้วชอบการนำเสนอของน้องๆมาก
ป๊อปเปลี่ยนไปเยอะเลยอ่ะ
ชอบการนำเสนอของทุกคนเลยนะครับ
เปลี่ยนไปในทางที่เลวลง
คอมเมนต์ก่อนสินะก็ชอบการนำเสนอออกมาเต้นแล้วก็มีประยุกต์คือเสื้อผ้าถ้าเต้นก็ประยุกต์เช่นกันจากโบราณจากแบบหนุ่มน้อยเต่าแล้วว่าเป็นสไตล์ของสมัยใหม่
เออเออ
เล่นรถชาวดอยมาเป็นไอ้อะไรเนี่ยไอ้งู
ใช่ครับเป็นการละเล่นของชาวดอยครับ
ใช่แล้วไอ้อันนึงก็คือไอ้งูมองไม่เห็น
อันนี้นะเนี่ย
สเก็ตสเก็ตบอร์ดครับผม
อ่าเขาเรียกว่า
สเก็ตบอร์ด
เด็กเด็กในเมืองชอบเล่นกันครับ
เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าจริงแล้วไม่ใช่สเก็ตบอร์ด
เออ
อันนี้ภาษาอังกฤษเรียกว่างูมองไม่เห็น
อะไรมันยังไง
คืออะไร
คืออะไร
snake board
โอ้
เนี่ยอันนี้ชื่อจริงชื่อ snake board ที่บ้านเล่นอยู่ลูกชายเล่นอยู่
โอ้ ครับผม
อ่าสเก็ตบอร์ดจะเป็นตรงๆอันนี้ snake board
อะไรของมึงเนี่ย
แม่ยัง แหวนไม่เข้าใจอะค่ะ
ชื่อถูกใจถูกใจมาก
ถูกใจนะถูกใจนะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผม
ครับ
เออ ได้เวลาที่ต้องให้คะแนนแล้วนะฮะมีอะไรอยากจะบอกอยากจะคุยไหมฮะระหว่างที่คณะกรรมการจะตัดสินใจแล้ว
ครับ
อ่าครับผมพวกผมก็เด็กๆก็เป็นกลุ่มเยาวชนกลุ่มหนึ่งนะครับที่มีใจรักในการเต้นแต่ว่าพอเราคือเด็กไทยก็อยากจะนำเสนอการแสดงที่เป็นรูปแบบของไทยๆผสมกับความสามารถของเด็กๆ
เอใช่
ครับ
เพื่อให้เป็นเสน่ห์ของประเทศไทยเราครับผมของเยาวชนไทยเราครับขอบคุณมากครับผม
พูดได้ดีมาก
แม่พูดดีจังเลยเอาละฮะคณะกรรมการที่เคารพรักฮะ
ครับ
ได้เวลาแล้วครับพร้อมฮะ ผมเริ่มที่ป๋าก่อนเลยฮะผมเปิดมาก่อนเลย
เปิดแล้ว
เก้าคะแนนครับ
ครับขอบคุณครับ
เก้าคะแนนอีกหนึ่งคะแนน พยายามขึ้นอีก
เก็บไว้พัฒนา อืมต่อมานะฮะ
ต่อไป
ตาครับ
นี่ค่ะ
นี่
ขอบคุณมากครับผมครับผม
สิบคะแนน
ครับ สำหรับ เคป๊อป ให้แบบเลขสวยๆก้าวหน้าก็มีก้าวหลังครับ
อ่ะ
อ่าก้าวหน้าก้าวหลังนะฮะเลขสวย
ขอบคุณครับ
ก้าวหน้าก้าวหลัง
นะ เก้าสิบเก้าเลยนะฮะขึ้นมาเลยฮะโอ้ขึ้นมาด้วยความเร็ว
ครับ
เปิดปุ๊บ
สูงโอ้ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะฮะเป็นถ้วยรางวัลแล้วก็เงินรางวัล หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับตอนนี้นะฮะขึ้นอยู่กับคณะกรรมการห้องส่งตีด้วยนะฮะ
โอ้โห
ยกบังสูงนะฮะ กดได้เลย ไปลุ้นกันนะครู ขึ้นมาแล้วฮะ ไปด้วยความเร็วสูงครับ
แวบแวบ
โอ้โห ไปเท่าไหร่ครับเนี่ยเฮ้ยโอ้โห
โอเคนะ
เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะทั้งหมดเลยนะฮะได้ถ้วยรางวัลแล้วก็เงินรางวัล หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ขอบคุณมากครับผมครับผมขอบคุณมากครับผม
ไม่คิดจริงๆเลยนะว่าหน้าตาถอยอย่างทุกคนนะ
เอา เดี๋ยวเด็กมันก็ต่อยให้หรอก
แต่เขามีความจิตใจที่มีความคิดที่สูงกว่าหน้าตาของเขาหลายเท่าเลย